ฮัลโหลมาหวัดดีกัน เจอกันตอนบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรา ส่งไม้กันอีกแล้วนะคะ ลูกค้านะ เต็มคาราเบลอีกแล้วนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะ ไม้สัก ทั้งคันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไม้สักสวยๆจะเต็มคันแล้วนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นฝานะคะ ฝารีดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ฝารีดนะคะ นี่นะคะ หน้า5หน้า6หน้า7นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ อันนี้คือฝารีดนะคะ อันนี้เราจะส่ง ทองหล่อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝาสักเตารีดนะคะ นี่นะคะ ความงามก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เรารีดบางใบนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ
เขาจะรับได้หรือเปล่า
นี่นะคะ ฝารีดสวยๆนะคะ พรุ่งนี้ก็ เจอกันที่ทองหล่อนะคะ ลูกค้านะคะ ทองหล่อแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น ประชาชื่นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ จะเป็น พื้นรีดนะคะอ่ะ อันนี้นิชาจะมานำเสนอคือ ฝานะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้ายาวมากเลยนะคะสำหรับฝาชุดนี้คือหน้า9หน้า10นะคะ ยาวอยู่ที่11ศอก12ศอก15ศอก16ศอกกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า10นะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ หน้า10หน้า10จะมีอยู่ประมาณ2ยกกว่าๆนะคะ ชุดนี้นะคะ หน้า10ความหนาก็อยู่ที่เกือบ2เซนแล้วก็บางแผ่นก็2เซนนะคะ ลูกค้า สำหรับ2ตรงนี้จะมีอยู่2.3 ยกนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นิชาขายอยู่ที่ยกละ 12,000นะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่24,600นะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ 12,000 ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวอยู่ที่16 เมตร เอ้ยไม่ใช่16 ศอก15 ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ7 8 7 เมตร8 เมตรเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ จะมีพื้นนะคะ ลูกค้า พื้นยังไม่ได้เช็คเลยนะคะ พื้นสวยๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะสำหรับพื้นสักเรานะคะ หนาอยู่ที่ เกือบ4 เซนเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ยาวอยู่ที่15 ศอก16 ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้า หนามากเลยนะคะ ลูกค้าดู ความหนานะคะ ไม่ได้หยิบตลับเมตรมาเนาะ เฮ้ยพี่ขอยืมปั้น มายืมตลับเมตรหนึ่งโอ้ยแป๊บ โอเค เดี๋ยวนิชาจะวัดความหนาให้ดูนะคะ โอ้ยนั่งยากมากเลยนะครับเพราะตัวใหญ่มากเดี๋ยว โอ้ยหนา3 เซนครึ่งไปแล้วนะลูกค้านะนี่นะคะ หนาอยู่ที่นิ้วครึ่งเลยนะคะลูกค้านิ้วครึ่ง นะคะ เกือบ4 เซนแล้วนะคะ ความหนานะคะความยาวโอ้โห16 ศอกกันเลยนะคะ หน้า10หน้า9นะคะลูกค้านะ อ่ะ หน้า10หน้า9แล้วก็ หน้า12นะคะนี่นะคะ หน้า12ยาว16 ศอก15 ศอกสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หน้า9หน้า10หน้า12นะคะลูกค้าหน้า11นะคะ หลังนี้จะมีทุกหน้าเลยนะคะลูกค้านะ โอ้โหอันนี้หน้า7ยาว18 ศอกอะลูกค้า หน้า7นะคะยาว18 ศอกเลยสวยมาก นี่นะคะ อันนี้หน้า11นะคะลูกค้า หน้า11สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันอยู่ที่หน้า13นะคะลูกค้านะ หน้า13โอ้โหโคตรจะสวยเลยนะคะบอกเลยลูกค้าดูนะคะหน้า13ยาว16 ศอก15 ศอก12 ศอกนะคะลูกค้านะ แล้วก็หน้า11นะคะยาว16 ศอก โอ้โห หลังนี้เรียกว่าแบบพื้นสวยมากๆเลยนะคะ พื้นสวยจริงๆสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะโอ้โหพื้นดูนะคะความสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ยาว6 เมตรอันนี้ยาวอยู่ที่8 เมตรกันเลยนะคะลูกค้าดูลายนะคะนี่นะคะลายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะ สำหรับหน้าไม้นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้สวยงามมากเดี๋ยว ไว้ เข้าตรงแล้วเช็คนิชาจะ เดี๋ยวนิชาจะลองเช็คก่อนนะวันนี้ว่างแล้วค่ะเดี๋ยวเช็ค ว่าจะได้สักกี่ยกเนาะ นี่นะคะหน้า7โอ้โหหน้า7นี่สวยมากเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ว่าชื่นชอบหน้า7ยาว16 14 ศอกเลยนะคะสำหรับหน้า7นะคะ18 ศอกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ทักนิชามาได้นะคะ เราทั้งรื้อแล้วก็ทั้งส่งนะคะตอนนี้ ทีมงานเรา นี่นะคะสำหรับ ฝาหน้า 9หน้า10นะคะยาวๆอย่างนี้เราขายกันอยู่ที่ 12,000นะคะลูกค้า ส่วนหน้า7หน้า8ก็จะอยู่ที่8,000นะคะสำหรับฝาหนานะคะ 8,000นะคะ แล้วเราก็จะมี เตรียมรีดส่งลูกค้านะคะแล้วก็ จะมีพื้นนะคะซึ่งเป็นพื้นกระเทยนะคะจะหนาอยู่ที่ บางแผ่นก็เต็มนิ้วนะลูกค้าชุดนี้นะคะบางแผ่นก็เต็มนิ้วแล้วก็บางแผ่นก็จะอยู่ที่2 เซนนะคะลูกค้าเป็นบางแผ่นนะคะ ชุดนี้เราจะขายกันอยู่ที่ยกละ 22,000นะคะลูกค้าคือความยาวนี่สวยมากเลย11 ศอกนะคะ9 ศอก10 ศอกเลยนะคะชุดนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสัก2 ยกนะนิชายังไม่ได้คิดนะคะ ยกละ 22,000นะคะจัดได้จัดเลยนะคะลูกค้าสวยมากสำหรับชุดนี้บอกเลยนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะลูกค้าค่ะ